สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ
แม่หันมาแล้วลูกผักหน่อย
ผักอันนั้น
แม่หัน
วันนี้
นะตัง
มาให้แล้ว
ก็มีใครมาก็ไม่รู้นะครับผม นี่นะครับ ใครมา
ฮะ
หนุ่มน้อยเสื้อแดงเหรอ
ทรงผมนี่เนาะโอ้ยทรงผมอันนั้นเนาะมันมีอะไรนะเขามีตำนานอยู่ทรงผมนี่นะ
เขาไม่กล้าพูดชื่อเหรอ
นะครับ
มันจะยาวไกลเลย
ไม่ได้พูดไม่ได้
นี่นะครับยายจิมก็รู้จักไหมกินผัดหมี่อะไรเนี่ยยายจิม
รู้จัก
มีซั่วกินวันตรุษจีนแล้วจะ
ผัดหมี่อะไร
รู้จักไหม
อายุยืน
อ๋อ
ยืน อายุยืน
อายุจะได้ยืนยืน
ผักมีนี่
ใช่อยู่จน
วันนี้ก็แสดงว่า
มีซั่ว
หน้าแก่เลย
ลูกสะใภ้นะครับ โดยน้องนิวก็ตั้งใจ
ผู้ครับถ้ากินเส้นยิ่งยาวยิ่งอายุยืนยาว
ตั้งใจเอามาทำเลยนะครับ
มีผัดมีซั่ว
ชัว
มีเป็ดทอด ทอดเป็ด
ทอดเป็ด
ครับผม อันนี้อะไรนี่
น้ำพริกแคบหมูอร่อยมาก
น้ำพริกแคบหมูเนาะอือหื
น้ำพริกแคบหมูพริกทอด
อ
มียามันมีกลบ่
เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะครับจัดจ้านมากเลยนะครับนี่อร่อย
อืม นี่จะเป็นคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
คอหมูย่างแล้วก็พี่สตางค์อยากกินเนื้อย่าง
มีอันนี้อะไรเหรอนี่
เป็ด
เป็ดนิโกเหรอ
เป็ดทอด
เป็ดกินแล้วเฮง
ดอด
เป็ดกินแล้วเฮงนะพ่อ
ทอดให้มันกรอบ มันไม่ได้ไหม้นะเนี่ย
อ๋อ
กินแล้วเฮง
อันนี้ก็จะทำเนื้อย่างใช่ไหม
อ่า
โอ้เตรียมเนื้อย่างก่อไฟอยู่ทางนู้น
เตรียมเนื้อย่าง
อันนี้อะไรพี่หมง
ใช่
ครับ
เหมือนวุ้นเลย
ยำไข่เยี่ยวหมา
อันนี้ยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้าเลยนี่เหมือนวุ้นเลยเนาะ
เออมันใสสีแปลกๆ เออ
โอ้โห
สีใสๆไงไม่
อันนี้อะไรนี่
พี่มอง
เป็นคนใสๆ
จิ้ม
ชิม
ใช่ มองทำเอง
โอ
มอ้ง
ผมทำเอง
ก็มีเมนู
สวัสดีตรุษจีนนะคะ
นะครับ วันตรุษจีนก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช
อันนี้มั่วใช้อ่างเปาตัวตะไกขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
้ อืม โอ้
อืมอยากใส่กระปุก
กินข้าวด้วยกันนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตากันยายจิมก็รู้สึกว่าไม่ได้กินข้าวอะไรนะ ไม่ได้กินข้าว
แซ่บแซ่บนัวนัวอร่อยอร่อย
เที่ยงข้าวเย็นก็
อืม
มาเจอหมี่ผัดหมี่ซั่วของ
มาเด้อ
น้องนิวก็จบจับจบจับเลยนะครับ กินพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
ไปทำให้กิน
แม่ครับ
ครับผมฉลองวันตรุษจีนกันนะครับ
ฝาแดงเปิดให้หน่อย
แก้วเหรอลูก
ฉลองตรุษจีน
หยิบหัว
คุณปิ๊กปิ๊กชิโมจิมามาอยู่
นี่นะครับทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ
แก้วมาเทใส่ลูก
อร่อยอร่อยยั่วๆเลยนะครับเนาะอร่อยยั่วๆเลย
ฮะ
มาค่ะมาค่
อร่อยไข่เยี่ยวม้า
หมงบอกทำ
ะ
ใช่
ไข่มันมีเอามา
ไข่เยี่ยวม้าเนี่ย
ใช่
พี่หมงผัดเหรอ
อันไหน
หมงทำ
รู้สึกว่ามันเราไม่ได้ผัดแบบสูตรใส่ไข่เนาะนี่เนาะพี่หมงเนาะ
อันไหน
มีซั่วนี่นะ
อันไหน ใส
มีช่วงใส่ไข่
่
เอาใส่อยู่นะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใส่ยู
มีซั่วนะครับ มีซั่ว
ไข่ก็ไม่ใช่นะ
น้ำพริกแคบหมู
แม่ขอสักคำ
น้ำพริกแคบ
อร่อยมาก
อืม
แคบพริกแคบน้ำพริกแคบหมูพริกทอด
อร่อยมากเลย เพราะว่าทำสดๆใหม่ๆเลย
ทอด
คอหมูย่างนี่เน้นๆเลยนะครับ คอหมูย่างแต๊ะๆเลยนะครับนี่
มันเน้น
เน้นมัน
<laughs> เนื้อแทรกมันนะครับเนื้อแทรกมัน
ข้าวเหนียว ๆใหญ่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 เข้าไป
นะครับผม
วินนะ
โอ้โห
อืม
ยังมี
อื
ยังมีป้อนนะครับ
ม
ป้อนนะครับ นี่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 ป้อนสตังค์ด้วยนะครับ
ติดหรือยังไฟนะจะได้กินเนื้อย่างนะ
ป้อนสตังค์ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวยกมา
ไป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 หึ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะครับ ทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ
ค่ะมาค่ะ
สวัสดีครับผม
ฝั่งไหน?